ผึ้งน้อยรังหนึ่งนี้ น้ำผึ้งเดือน5วันนี้วันที่ ผึ้งจ้าผึ้ง รังน้อยก็จริงโอ้โหน้ำหวาน น้ำหวานนั่น หวานออกเป็น หวาน รังมันก็จะ ล้างอยู่แล้ว รังน้อยก็ยังอยู่เลยอ่อนก็ยังอยู่ตัวอ่อนน่ะหน้านั่นเนี่ยหลังอะ หลังหน้าปึ๊กเลย หลังเล็กก็จริงหนา ด้านนี้ มีตัวสองด้านเลย น้ำผึ้งอุ้ย เดี๋ยวจะมัมให้หมดเลยเดี๋ยวจะมัมให้หมดเลย เดี๋ยวจะมัมแล้วโอ้ย น้ำเดี๋ยวใส่ขวดเหล็กขวดเหล็กมีไหมนะ ขวดเหล็กมีป่ะเอ่ยใส่ขวดเหล็กไปมั่ง กินหมดตายหวานขึ้นตายแน่ น้ำผึ้งเดือน5เป็นยาถ้าเป็นสมัยก่อนก็ ห้ากันเนี่ยน้ำผึ้งเดือน5เนี่ย ไปทำยาให้เด็กไปหยอดให้เด็กกินเด็กอ่อน แต่แม่นี้เขาไม่ใช้กันแล้ว ก็ใช้วัคซีนก็ใช้วัคซีนแหละ นะ ไม่ก่อนผึ้งเดือน5ก็ห้ากัน นี่ก็เดือน5เหมือนกันเนี่ย ผึ้งเดือน5จ้าน้ำผึ้งเดือน5รังน้อยก็จริงแต่ว่าโอ้โหน้ำหวานเพียบเลย น้ำหวานไส้นดเลย ใส่น้ำหวานใส่เลย เมื่อกี้ไม่ได้ทายทั้งหลังเมื่อกี้ไม่ได้ทายทั้งขอนเมื่อกี้ไม่ได้เอาขอนทายเลย หวานไปแหละหวานไปแล้วนึกได้ หวานไปแล้วนึกได้ น้ำผึ้งอันนู้นอะไรขาวๆ มีเยอะๆนะห้อยปิ้ง ปิ้งถ้าเช้าเกาะไฟถ้าเช้าเกาะไฟรังใหญ่มันอยู่เพิ่งรู้ที่อยู่ในนั่นน่ะรู้ลวงเอาไง เพิ่งโผงเพิ่งรู้ตัวใหญ่ ยังอยู่ตัวใหญ่ก็ยังเกาะอยู่เลยอันนี้ผึ้งตัวเล็กรังเล็ก แหละคลิปนี้ก็แค่นี้นะผึ้งมาให้ดูเอาผึ้งมาให้ดูดูผึ้ง ผึ้งเดือน5ผึ้งเดือน5น้ำผึ้ง